นปชแดงเพชรบูรณ์ขอเชิญพี่น้องเสื้อแดงทั่วประเทศ และผู้มีหัวใจรักประชาธิปไตย เข้าร่วมงาน The Red Cowboy Night Party Return ครั้งที่สอง ณ โอเอซิสรีสอร์ท ตำบลนางั่ว อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ ในวันเสาร์ที่ สิบแปด เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า งานเริ่มตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป ในงานท่านจะได้พบกับแกนนำนปชจากส่วนกลาง และศิลปินนักร้องเพื่อประชาธิปไตยกันอย่างมากมายหลายท่าน ช่วงดึกท่านจะได้พบกับวงดนตรีขวัญใจผู้รักประชาธิปไตย วง The Red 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 งานนี้ท่านจะได้สัมผัสกับบรรยากาศแบบคาวบอยตะวันตก ท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็น ขุนเขาและแมกไม้ สอบถามรายละเอียดได้ที่คุณสิทธิชัยตะอาจ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า สาม แปด แปด เก้า แปด หรือคุณเดชธิพลวงมีมา เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง หก ห้า แปด หนึ่ง เก้า สี่ และดีเจบุ๋มหนุ่มอ้วนดำ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม สาม สอง หก บัตรราคาใบละ หนึ่งร้อย บาท อย่าลืม พบกันที่ The Red Cowboy Night Party Return ครั้งที่สอง
คาวบอย ปาร์ตี้รีเทิร์น
ณ Oasis Resort.
รีสอร์ท